ใส่กันพวงใหญ่ๆ ผม เปื่อยดีขนาด กรุบๆ ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม พ้อกันอีกแล้วครับผม แมนซั่มพาแซ่บ channel ครับ มื้อนี้ที่พามากินนี่ครับพี่น้อง พี่ ไส้ตันลวกจิ้มครับผมพี่ สองพวง สามพวงใหญ่ๆ ครับ แล้วก็ได้ไข่หลังมันมานำ มาครับ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ก็คือเก่าครับ ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำครับผม ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวครับ หาข้าวหาปลามากินพร้อมกันครับผม มาครับ ยาวกันโลดพี่น้อง นี่ครับ ข้าวเหนียวเต็มแอกคือเก่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องจิบน้ำรองคอหน่อยหน่อยพี่น้อง โอ้ ได้การขนาดพี่น้อง มา มา ยาวกันโลดบัดนี้ ครับ ตัดออกแน่เล็กน้อยครับ ใส่กันพวงใหญ่ๆ พวกนี้ เปื่อยดีขนาด แซ่บจังแน้ว กรุบๆ ดีขนาดครับพี่น้อง ผักเข้านี่มีแดงมะระไม่เพิ่มครับ มะระกินนกมีบักแตง กาดขาวแล้วก็ผักกรอบเพื่อเราครับ คนโดนได้กินครับ จากพวกเก่า บางเครื่องกันเลยเนาะ ไข่หลังมัน มันดีขนาด หมูแพงแต่กระยาคือเราครับพี่น้อง สองอย่าง200พอดีร่วมกัน ขาวๆอวบๆครับผม กรุบกรุบเลย หน่อยกรอบดีครับ มันไงจะออกแกงหน่อย คุยบางตอนยังไงบ้าง กรุบกรุบดีครับ ครับพี่น้อง ขมอำลำดี หน่อยหน่อยกรอบดีครับ หน่วยใหญ่จะติดออกเม็ดเล็กหน่อย แจ่วส้มกำลังพอดีครับ ครับ พ่วง นี่คือสิอ่อนดีครับพี่น้อง ตัดออกจากเครื่องก่อน นุ่มดีครับ บ่ต้องตัดก็ได้ครับเนื้อมันเปื่อยอยู่หรอก กินกับข้าวก็แซ่บครับ กับแกล้มก็แซ่บเหมือนกัน <laughs> แล้วแต่ผู้มักครับผม แจ่วกำลังดีครับบ่เผ็ดหลายมื้อนี้ มันดีครับ ใครหลอกหอม ของท่าก่อนครับ ไข่หลัง อารมณ์เดียวกับกินตับครับผมว่า ก็สิออกแซ่บกว่าอยู่ อืม อืม ช่วงนี้ครับ กรอบกรุบกรุบกรุบ ขนาดครับพี่น้อง อืม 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 ว่าแล้วบ่เผ็ด เหี่ยออกดังมากครับ ตัดออกกำลังพอดีคำครับ แซ่บครับพี่น้อง เด็ดเผ็ดแซ่บคือเก่าครับ เหลือหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง บ่ไหวแน่นครับผม จัดว่าเด็ดเผ็ดแซ่บคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้เมนูไส้ตันลวกจิ้มเนาะครับผม กับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำครับผม มื้อนี้ก็เอาเป็นว่า โอเคเลยครับจัดว่าเด็ด แซ่บอีกเมนูหนึ่ง กับข้าวก็แซ่บ กับแกล้มก็ถือว่าผ่านครับผม เอาครับพี่น้องส่ำนี้ มื้อนี้ก็ สิลากันไปส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ ฝากนำด้วยนะครับ แมนซั่มพาแซ่บครับผม